จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าจ้ามื้อนี้ก็เฮาก็มาอยู่ท่ามกลางสายฝนนะจ้ะฝนก็กำลังตก กำลังตกนะคะตกตกแห้งมากเลยค่ะสำหรับบ้านยายน้องนะคะฝนตกแห้งนะคะทางอื่นเพิ่นสิเป็นจั่งใดน้อน้อฝนตกบ่น้อเนาะจ้าน้อแต่สำหรับจังหวัดชัยภูมินี่ฝนตกค่ะตกตกหนักอยู่อยู่นะคะค่ะซึ่งก็ การฝนตกเดือนห้านี่ก็จะเป็นฝนที่ดีมากนะคะเป็นดีดีมากๆซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสมัยกี้สมัยก่อนเพิ่นก็ว่าเนาะถ้าฝนตกเดือนห้านี่ฟ้าฝนจะดีนะฟ้าฝนชลทานจะดีนะคะเพิ่นไอ้ชาวไร่ชาวนาเฮาก็จะได้ทำไอ้การปลูกพืชปลูกหยังได้ ถูกต้องเป็นฝนที่ถูกต้องตามฤดูกาลนะคะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็ ดังไอ้ ไอ้ฮีตคองที่เพิ่นถือกันมานะคะเนาะซึ่งก็เฮาก็เฮาก็ได้ผ่านผ่านเดือนอ้ายผ่านเดือนยี่ผ่านเดือนสามก็ก็จะก็ผ่านเดือนสี่มาได้ ไอ้ได้ มื้อนี้ผ่านมาได้สองมื้อมั้งค่ะสองสองมื้อนี้มื้อที่สองแล้วค่ะสำหรับการผ่านเดือนสี่นะคะ จ้าหลังจากที่ผ่านมาได้มื้อนี้ก็มื้อสองค่ำเด้อค่ะก็วันมื้อขึ้นขึ้นสองค่ำของเดือนห้าเนาะค่ะเนาะเดือนสี่ซึ่งก็เพิ่นก็ที่ผ่านมาก็คือการทำบุญการเพิ่นก็ทำบุญผะเหวดเอาบุญผะเหวดกันเนาะแต่ว่าบ้านยายน้องนี่บ่ บ่ได้เฮ็ดค่ะเพราะว่าบุญผะเหวดนี่มันก็จะมีตามบ้านใหญ่ๆเพิ่นกับบ้านใหญ่ๆเบิ่นบ้านเก่าบ้านแก่เพิ่นนะคะที่เพิ่นเฮ็ดบุญผะเหวดนะคะเนาะค่ะบัดนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเป็นไอ้สงกรานต์น่ะสงกรานต์เดือนห้านะคะก็ใกล้ใกล้จะฮอดมื้อมาแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ฮอดคือฮอดเดือนเดือน เดือนห้าคือเดือนสงกรานต์หรือเดือนเมษาเมษายนคือเดือนห้านะคะเดือนห้าซึ่งกับประเพณีของเฮาก็คือการเอาบุญทำบุญบุญสงกรานต์นะคะเป็นบุญสงกรานต์นะคะค่ะซึ่งก็ ฝนตกลงมาจั่งซี้ก็ดีนะคะดีแต่ว่าไอ้แถวทางบ้านยายน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้นิยมในการไปไถนาเนาะค่ะแต่ว่าผู้เพิ่นไถไร่เพิ่นก็ไถนะคะแต่สำหรับไร่นะคะแต่นานี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้นี่ค่ะก็บางคนก็ผู้เพิ่นพร้อมเพิ่นก็อาจจะลงไถเป็นไถหุดไถหยังไว้นะคะโอ้โหมีเสียงฟ้านะคะมีเสียงฟ้าพร้อมนะคะบ่แม่นธรรมดาค่ะฝนตกแฮงมีเสียงฟ้าพร้อมนะคะค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็หลบอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะเพิ่นๆจ๋าค่ะจ้า จ้าก็หลังจากไอ้นี่แต่ตามการการเฮ็ดไร่นี่เพิ่นก็บ่ค่อยนี่เนาะค่ะถ้าฝนตกฝนลงก็เพิ่นก็คือ คือเพิ่นก็ไปไถในการที่จะปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกหยังของเพิ่นเพิ่นก็จะเตรียมการของเพิ่นเนาะค่ะสำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดไร่แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดนาจ้ะเพิ่นก็จะรอนะคะรอสาเหตุที่เพิ่นรอก็คือหนึ่งเพิ่นก็รอรอการ เอ่อเพิ่นเอิ้นว่าไอ้ทำบุญ ทำทำบุญเบิกบ้านนะคะทำบุญเบิกบ้านนะคะสำหรับสำหรับไอ้ไอ้ไอ้ บุญเบิกบ้านนี่เพิ่นก็จะเริ่มกันช่วง ช่วงเดือนหกนะคะเดือนห้านี่บ่นั่นนะคะเดือนหกนี่ซึ่งก็ ก็จะมีซึ่งเดือนหกมันก็จะเป็นบุญบุญบั้งไฟนะคะบุญบั้งไฟพร้อมนะคะจะเป็นบุญบั้งไฟพร้อมนะคะสำหรับเดือนหกนะคะแต่ว่าเดือนห้าของเราก็คือสงกรานต์เราจะต้องผ่านไอ้ตรงนี้ไปสักก่อนนะคะค่ะเราก็ต้องรอรอในการรอเดือนหกนะคะรอมันจะจะมีการ เพิ่นเอื้อนว่าเฮ็ดเฮ็ดบุญเบิกบ้านเอาบุญเบิกบ้านซะก่อนนะคะถ้าบุญเบิกบ้านบ่แล้วเพิ่นก็บ่บ่ค่อยลงไร่ลงนานะคะสำหรับประเพณีเก่าแก่ของ ไอ้อีสานของเฮานะคะเพิ่นก็จะรอนะคะรอรอให้ ให้ฟ้าฝน ตรงนั้นนะคะรอรออัน เพิ่นจะแลกทำการแลกหน้าขวัญก็ก็ซึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็ ก็มีตรงนั้นนะคะแล้วก็จะมีการเอาบุญเบิกบ้านก็เฮาซึ่งก็เพิ่นก็ได้มาทำนายกันการทำบุญทำไอ้ให้ทำนากันนะคะก็ซึ่งก็จะเริ่มจะเริ่มกันช่วงช่วงเดือนหกนะคะคือการเอาเอาก้าเอามุ้งเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะเอาก้าเอามุ้งเพิ่นก็จะเริ่มกันตรงนั้นไถไร่ไถนาไถหุดไถไอ้ไอ้ดะไถแปไถหยังไถข้าเนี่ยล่ะค่ะคือการการเริ่มต้นนะคะแต่ว่าเดือนห้านี่เป็นเพิ่นเพิ่นถือว่ามันร้อนนะคะมันร้อนนะคะเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะบ่ค่อยบ่ค่อยเฮ็ดกันนะคะบ่เฮ็ดกันคือต้องไปรอรอเดือนหกนะคะตอนนี้ฝนตกกับผู้ใดมีโอกาสเพิ่นก็เพิ่นก็ไปไถผู้ลางคนเพิ่นก็ไถหุดไว้เนาะค่ะเพราะว่า มันมันฝนนี่มันมันก็บ่ค่อยมาเดือนห้าปานใดแต่พอพอฝนมันมาเดือนห้าแล้วก็ก็คือ ถือว่าเป็นฝนที่ถูกต้องตามฤดูกาลแบบสมัยเก่าสมัยแก่ของเฮานะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็ได้กลับขึ้นมาเฮ็ดให้เฮาเห็นอีกนะคะคือการตกตกในเดือนห้านี่ค่ะฝนตกแห้งมากแล้วค่ะสำหรับบ้านยายน้องนะคะซึ่งก็มีเสียงฟ้าเสียงหยังรบกวนนะคะ <laughs> ค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องกับพาเพื่อนๆอยู่ท่ามกลางสายฝนนี่แหละค่ะแต่ว่ายายน้องก็หลบนะคะหลบหลบหลบเข้ามา <laughs> หลบเข้าในบ้านนะคะว่าว่าฝนฝนตกแห้งนะเจ้าค่ะฝนตกแห้งเติบอยู่นะคะค่ะค่ะนี่ก็เลยเลยมีโอกาสได้ฉวยโอกาสมาเว้าให้เพื่อนๆเราฟังนะคะเพราะว่าไอ้แบบไอ้ที่เพิ่นเอิ้นว่าฮีตฮีตสิบสองของสิบสี่ของเฮานะคะมันก็ผ่านมาผ่านมาได้สาม สามเดือนแล้วนะคะสามเดือนก็คือเดือนอ้ายเฮานี่ค่ะเดือนอ้ายซึ่งก็เป็นเป็นฮีตฮีต ฮีตหนึ่งนะคะฮีตหนึ่งคือเดือนอ้ายนะคะซึ่งก็เพิ่นก็เพิ่นก็ได้ทำการเอาบุญเข้ากรรมหรือบุญบุญคูณล้านนะคะเพราะว่าเฮาเลี้ยวเข้าเลี้ยวหน้าเด้มาเดือนอ้ายเนี่ยจ้ะเพิ่นจะเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดบุญคูณล้านนะคะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะค่ะซึ่งก็เดือนอ้ายเดือนยี่นะคะบุญเข้าคูณล้านนะคะนั่นล่ะเพิ่นเพราะว่าเฮาเลี้ยวให้เลี้ยวหน้าพอดีเลี้ยวเข้าเลี้ยวหน้ามาจากเดือนสิบเอ็ด สิบสองนะคะจ้ะอ่าต่อจากนั้นก็มาเริ่มเดือนสามนะคะที่ผ่านมาก็เดือนสามก็คือคือบ้านแถวทางอีสานเฮาก็จะทำแบบเฮ็ดบุญข้าวจี้นะคะเอาบุญบุญข้าวจี้นะคะ บุญข้าวจี่นะคะก็ซึ่งก็ เพิ่นไอ้เฮาก็ผ่านมาแล้วนะคะคือการเอาบุญข้าวจี่ก็คือการจี่ข้าวจี่ไอ้ไอ้ไอ้ ข้าวข้าวกี้ข้าวโป่งข้าวเขียบข้าวหยังเฮาเนี่ยค่ะนะคะกับจี้เอาไปวัดไปว่าไปทำบุญนะคะเพิ่นเอิ้นว่าทำบุญบุญข้าวจี้เนาะค่ะสำหรับบ้านทางอีสานเฮาก็เอิ้นบุญข้าวจี้นะคะค่ะต่อจากนั้นก็ ก็มามามาถึงเดือนสี่นะคะเดือนสี่นะคะจากจากเดือนสามก็มาเดือนสี่นะคะเดือนสี่ซึ่งเพิ่นก็จะเริ่มเริ่มทำการเป็นบุญมหาชาตินะคะบุญมหาชาติหรือที่เพิ่นเอิ้นว่าบุญผะเหวดนะคะซึ่งก็ แต่ละบ้านแต่ละบ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดสำหรับบ้านใหญ่ๆบ้านเก่าแก่นะคะแต่ว่าบ้านยายน้องนี่มันเป็นบ้านใหม่ๆอยู่นะคะบ้านใหม่แล้วก็เป็นบ้านที่น้อยนะคะบ้านน้อยที่บ่สามารถที่จะร่วมตัวในการทำบุญไอ้ทำบุญผะเหวดได้นะคะก็ก็ก็คือต้อง เอาไปร่วมไปร่วมกองบุญเพิ่นผู้บ้านใหญ่ๆที่เพิ่นจัดนะคะเพราะว่าบุญผะเหวดเป็นบุญใหญ่นะคะบุญใหญ่บุญผะเหวดหรือบุญมหาชาตินะคะที่เพิ่นเอิ้นมาว่าไปเป็นมันจะเป็นบุญใหญ่นะคะบุญใหญ่สำหรับไอ้ ของภาคอีสานเฮาอีหลีค่ะคือบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาตินั่นเนี่ยค่ะซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับไอ้ เดือนสำหรับเดือนสี่นะคะสำหรับเดือนสี่กับพาลังบ้านเพิ่นก็ม่วนกันเนาะค่ะเนาะวันนี้น้องก็เคยก็เข้าไปเบิ่งก็ไปเห็นไปเห็นเพื่อนๆเฮาถ่ายทอดมาให้เฮาเห็นถ่ายเฮ็ดเป็นคลิปมั่งเฮ็ดหยังมามาให้ให้เบิ่งนะคะยายน้องก็สะออนแล้วก็ออนซอนเนาะค่ะออนซอนคิดเห็นตั้งแต่สมัยกี้สมัยก่อนค่ะเคยไปเล่นไปเที่ยวไปเที่ยวบุญบุญผะเหวดจังซี่ค่ะเพิ่นก็จะมีการแห่นะคะแห่แห่ผ้าผะเหวดค่ะซึ่งก็ก็ยายน้องก็ภูมิใจซึ่งมีปีอยู่ปีนึงนะคะที่พ่อพ่อของยายน้องเนี่ยค่ะก็ตุ้มลูกตุ้มหลานพากันไปซื้อซื้อผ้าพระเวทนะคะเพิ่นเอิ้นผ้าพระเวทผ้าพระเวทหรือผ้าพระเวสสันดรซึ่งก็จะเป็นประวัติของของไอ้ไอ้พระเวสสันดรก็ซึ่งก็เป็นปางหนึ่งของพระพุทธเจ้าเฮาหรือเป็นปางสุดท้ายของเพิ่นนะคะปางสุดท้ายเพิ่นก็ว่าได้เนาะค่ะที่เพิ่นก่อนที่เพิ่นจะมาตรัสรู้นะคะนั่นคือคือปางพระเวสสันดรนะคะปางมหาทานปางหยังของเพิ่นนะคะซึ่งพระเวสสันดรเพิ่นก็จะทานจังที่เฮาเคยฮู้เคยฮ่ำฮ่ำเคยเฮียนมาเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะค่ะแต่ พอพ่อยายน้องก็พาพาไปพาไปซื้อซึ่งสมัยนั้นที่ซื้อนั่นสมัยนั้นโอ้โหแพงมากแพงมากนะคะเพราะว่าหาเงินสมัยนั้นโอ้โห เพิ่นขายเพิ่นขาย สองพันห้าร้อย ไหมคะผ้ายาวนะคะผ้าประเวทนี่ยาวมากซื้อ สองพันห้าร้อย โอ้โหสัวว่าไอ้สิหาเงิน สองพันห้าร้อย ได้เนาะค่ะซึ่งสมัยนั้นก็มาเปรียบกับซุมื้อนี้ก็ให้ว่า มันก็มันมันก็บ่หลายเนาะค่ะแต่ว่าสมัยนั้นมันเยอะนะคะสมัยที่พ่อพาเฮ็ดนะคะก็ซื้อผ้าพระเวทค่ะไปมอบไปมอบถวายแก่วัดเพิ่นเพื่อให้ชาวบ้านเพิ่นที่บ้านที่เพิ่นเฮ็ดบุญพระเวทนะคะบุญพระเวทโดยเพิ่นบ่มีผ้าเพิ่นจะต้องใส่ผ้านะคะผ้าพระเวทนะคะเพิ่นจะครึ่งบักยาวๆนะคะแล้วก็ชาวบ้านเฮาเนี่ยค่ะไปแห่ไปแห่พระเวทนะคะโดยการจับผ้ากันทุกคู่ทุกคนจะจับยาวๆกันนั่นล่ะค่ะค่ะสมัยกี้สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะซุมื้อนี้ก็เห็นเพิ่นถ่ายมาคือบ่เห็นเพิ่นถือผ้าปานใดล่ะหึ ค่ะบ่ค่อยเห็นนะคะสมัยตะกี้จะมีผ้านะคะแห่แห่พระเวทเนี่ยโอ้โห ม่วนมากๆนะคะค่ะ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เคยเฮ็ดเคยทำมาให้เฮาเห็นแล้วนะคะค่ะค่ะซึ่งก็ต่อไปก็จะเป็นบุญเดือนห้านะคะบุญเดือนห้าหรือบุญสงกรานต์อ่าเริ่มแล้วล่ะค่ะวันที่สิบสามนะคะก็จะเป็นมื้อที่ที่ประเพณีเฮา ถือกันไปไปไปทั่วทั่วประเทศละวันกันเนาะค่ะเนาะสำหรับไอ้ชาวพุทธนะคะบอกว่าชาวพุทธนะคะจะถือไอ้ไอ้วันสงกรานต์นี่ก็เป็นวันสำคัญของเดือนเดือนห้าอีกคือกันค่ะซึ่งก็จะมีการรดน้ำดำหัวนะคะรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอสมบัติสมมานะคะเพิ่นเอิ้นนะคะไปสมบัติสมมาผู้เฒ่าผู้แก่นะคะค่ะเพื่อ จะให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะให้มีมีความสุขมีความอยู่เย็นค่ะค่ะนะคะแล้วก็ไปให้ศีลให้พรแก่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮาก็ไปชะล้างไปชะล้างบาปชะล้างกรรมที่เฮาเคย เฮ็ดเคยทำต่อเพิ่นมาก็ไปขออโหสิกรรมเพิ่นนะคะบ่ว่าจะไปขออโหสิกรรมแก่ครูบาอาจารย์หรือบ่ไปโหอโหสิกรรมแก่พ่อแก่แม่แก่ญาติผู้ใหญ่ของเฮานะคะนั่นก็คือการรดน้ำดำหัวนะคะไปแล้วก็คือการไปขอพรเพิ่นนำนะไปขอพรเมื่อเฮาไปขอ ไอ้อโหสิกรรมจากเพิ่นน่ะเพิ่นก็จะให้ศีลให้พรแก่เฮานะคะนั่นล่ะค่ะก็คือคือประเพณีเดือนห้าของเฮาอีหลีนะคะนั่นล่ะค่ะเฮาก็จะได้เฮ็ดตรงนั้นเพื่อ เพื่อความ จะได้เป็นความสุขของเฮาอีกต่อไปนะคะก็จึงก็ใกล้จะฮอดมื้อมาแล้วค่ะบ่เยอะบ่หลายมื้อนะคะ <laughs> ยังอีกบ่หลายมื้อนะคะที่เฮาจะได้ทำไอ้ การเล่นสงกรานต์กันค่ะสำหรับเด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็จะม่วนกันนะคะบอกคนหนุ่มคนแน่นเขาก็จะม่วนในการเล่นสงกรานต์ค่ะบ่รู้ว่าเขาเล่นซุมื้อนี้เขาจะม่วนคือเฮาแต่สมัยตะกี้บ่ ค่ะสมัยตะกี้เนาะเล่นสงกรานต์เนาะค่ะเนาะรดน้ำกันโอ้ยม่วนนะคะรดน้ำสาดน้ำกันนะคะปะแป้งปะหยังกันโอ้โหม่วนม่วนค่ะสมัยตะกี้นะคะซึ่งเด็กน้อยซุมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าเขาเล่นกันแบบใดนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปสุงสิงบ่ได้ไปเล่นอิหยังนำเขาเนาะค่ะแต่ว่าสมัยตะกี้โอ้ยายน้องยอมรับเลยค่ะว่าม่วนแท้ม่วนแท้แล้วก็บ่เคยออกบ้านไปเล่นทางใดนะคะมีแต่ก็เล่นอยู่กับบ้านเล่นอยู่กับบ้านเนี่ยก็อ้าวว่านี่ครับสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะผู้บ่าวผู้แพ้วนี่เพิ่นหลายเด้อค่ะหลายเพิ่นจะมาเล่นบ้านเฮาค่ะบ้านใดมีผู้แสบผู้สาวเพิ่นก็จะมาเนาะค่ะสมัยตะกี้เพิ่นจะมาร่วมเล่นสงกรานต์เล่นบักแบ่บักนอนกันโอ้ยม่วนค่ะม่วนสมัยตะกี้เล่นมันจะเล่นต่างกันกับเด็กน้อยซุมื้อนี้หลายซุมื้อนี้เขามีรถนะคะเขามีรถเขาก็ไปกันค่ะก็บ่คือเฮาซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไอ้ เฮาก็ได้เบิ่งแต่เบิ่งเขาก็บ่รู้ว่าเขาม่วนแบบใดนะคะแต่สมัยของเฮาเนี่ยคือมันม่วนแบบนั้นนะคะม่วนในการเล่นการเล่นบักแบ้เล่นบักนอนเล่นบักไอ้ว่า เล่นม่วนค่ะเล่นม่วนนะคะ <laughs> เว้าได้คำเดียวว่าม่วนม่วนอีหลีค่ะอ่าบ่ได้บ่ได้เลือกบ่ได้ถือได้สาอิหยังกันนะคะก็คือการรดรดน้ำหดน้ำหดหยังกันนะคะปะแป้งปะหยังกันก็ม่วนกันนะคะค่ะหลังจากเสร็จสิ้นสามมื้อหรือห้ามื้อบางบ้านมันก็เอาห้าบางบ้านเพิ่นก็เอาเจ็ดนะคะเอาเจ็ดมื้อจังซี้เพิ่นหยุดนะคะก็หลังจากจบในมื้อนั้นเพิ่นก็จะมีการแห่ข้าวตอกดอกไม้นะคะแห่ข้าวตอกดอกไม้นะคะก็เป็นมื้อสุดท้ายของการแห่ข้าวตอกดอกไม้กับบางบ้านเพิ่นก็จะมีการดึงหนังนะคะเป็นมื้อสุดท้ายดึงหนังดึงหนังเพื่อเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนนะคะนะก็คือเดือนห้าเดือนห้าอีหลีนะคะเนาะเพิ่นก็สิเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนว่ามันสิเป็นจังไดแต่การดึงหนังก็จะเพิ่นก็จะก็คล้ายๆกับการเล่นชักกะเย่อของเขาเนี่ยแหละค่ะของที่บ้านที่สมัยซุมื้อนี้เพิ่นเอิ้นชักกะเย่อนะคะแต่ประการดึงหนังของเพิ่นเพิ่นจะใส่ผู้หญิงและกับผู้ชายนะคะเป็นการเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงไอ้เพิ่นเอิ้นว่าเสี่ยงว่าแต่ละปีแต่ละปี ฟ้าฝนชลทาการเฮ็ดการทำทำมาหากินมันจะเป็นจังใดนะคะเพิ่นก็บ่ได้ชักกะเย่อปกติธรรมดาเพิ่นก็จะมีคำเว้าคำกล่าวของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนะคะจะมีการผูกคกผูกสากนะ <laughs> เป็นจุดเป็นจุดศูนย์กลางนะคะผูกผูกติดกันไว้นะคะทั้งคกทั้งสากนั่นล่ะค่ะอ่าผูกติดกันไว้อ่าแล้วก็ จะให้สองฝั่งดึงชักกะเย่อกันนะคะว่าว่าฝั่งใดจะชนะกันจังซี่นะคะแล้วเพิ่นก็ทายเพิ่นก็ทายทายไปตามตามที่บ่าวสาวที่เพิ่นเล่นเพิ่นดึงกันเนาะค่ะสมัยตะกี้นะคะเพิ่นจะเอิ้นการการดึงหนังอ่าเพิ่นเอิ้นการดึงหนังเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋ามาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะยายน้องก็ขอกราบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เด้อค่ะก็ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายน้องเนี่ยเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า